ลูกพรุนไร้เมล็ดไม่ใส่น้ำตาล อร่อยทานเล่นทานเพลิน พร้อมด้วยคุณประโยชน์มากมาย ราคา 139 บาท โปรโมชั่นพิเศษตอนนี้ซื้อ 3 กระปุก ราคาเพียง 399 บาท แถมส่งฟรีไปเลย
มาครงค่ะเตือน EU แบนก๊าซรัสเซียไม่รอดแน่ผวาประชากรลำบากเตรียมทรุดอยู่ได้ไม่ถึงฤดูหนาวปีนี้ หลังจากที่นายเอ็มมานูเอล มาครงค่ะประธานาธิบดีคนปัจจุบันของฝรั่งเศสชนะการเลือกตั้งโดยมีชัยชนะเหนือนางมารีเลเปนคู่แข่งค่ะส่งผลให้นายมาครงได้ครองตำแหน่งประธานาธิบดีเป็นสมัยที่2ถือเป็นประธานาธิบดีคนแรกที่ชนะเลือกตั้งได้ดำรงตำแหน่งต่อนับตั้งแต่ที่นายชักชิรักทำได้ในปี 2002 โดยผลการนับคะแนนนะคะก็พบว่านายมาครงชนะนางเลเปนด้วยคะแนนเสียง 58.55% ต่อ 41.45% ซึ่งถือว่าคะแนนห่างกว่าที่มีการคาดการณ์และการชนะเลือกตั้งในสมัยที่2นี้ทำให้หลายประเทศจับตามองว่ามาครงประธานาธิบดีฝรั่งเศสจะถือเป็นตัวแปรอีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้สงครามรัสเซียยูเครนยืดเยื้อหรืออาจจะมีท่าทีช่วยผลักดันให้กลุ่ม EU ลดการแซงชั่นลงก็เป็นไปได้ทั้งสองทางเนื่องจากก่อนหน้านี้ค่ะเอ็มมานูเอล มาครงได้เปิดเผยเมื่อ 22 เมษายนที่ผ่านมาระบุว่าสหภาพยุโรปจะไม่สามารถอยู่รอดถึงฤดูหนาวหากปราศจากก๊าซธรรมชาติของรัสเซียท่ามกลางปฏิบัติการรุกรานยูเครนของรัสเซียบรรดาสมาชิก EU กำลังหารือกันเกี่ยวกับมาตรการคว่ำบาตรครั้งใหม่รอบที่ 6 เล่นงานมอสโกซึ่งรายงานข่าวระบุว่าในนั้นอาจรวมถึงการกำหนดข้อจำกัดบางอย่างเกี่ยวกับการนำเข้าน้ำมันและก๊าซธรรมชาติจากรัสเซียในการแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับอุปทานก๊าซที่อาจลดน้อยลงมาครงส่งเสียงเตือนว่าเราจะไม่เห็นผลลัพธ์ของสิ่งนี้ในฤดูใบไม้ผลิและฤดูร้อนปี 2022 เราได้เติมเต็มคลังสำรองแล้วแต่ในฤดูหนาวหน้าทุกอย่างจะเปลี่ยนไปหากไม่มีก๊าซรัสเซียแล้วเขาให้สัมภาษณ์กับหนังสือพิมพ์ Quest France ที่เผยแพร่เมื่อวันศุกร์ที่ 22 เมษายน มาครงซึ่งล่าสุดคว้าชัยชนะในศึกเลือกตั้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วชี้แจงอย่างชัดเจนด้วยว่าการกำหนดมาตรการห้ามนำเข้าก๊าซธรรมชาติของรัสเซียโดยสิ้นเชิงไม่ได้อยู่ในการหารือของ EU เนื่องจาก EU เข้าใจอย่างเต็มเปี่ยมว่ามันจะก่อความยากลำบากมหาศาลแค่ไหนมันอาจเป็นหัวข้อที่จะอยู่บนโต๊ะสนทนาในอนาคตไม่ใช่วันนี้ถ่านหินและน้ำมันอยู่บนโต๊ะแต่ไม่ใช่ก๊าซขณะเดียวกันค่ะเมดเวเดฟซึ่งปัจจุบันดำรงตำแหน่งรองประธานสภาความมั่นคงของรัสเซียเขียนบนเทเลแกรมในวันศุกร์ที่ 22 เมษายนแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับถ้อยแถลงของคณะกรรมาธิการยุโรปที่บ่งชี้ว่าอาจมีหนทางจ่ายค่าก๊าซธรรมชาติของรัสเซียเป็นรูเบิลโดยไม่ละเมิดมาตรการคว่ำบาตรเราชื่นชมความคงเส้นคงวาและความซื่อสัตย์ของพันธมิตรยุโรปของเราโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อพิจารณาข้อเท็จจริงที่ว่าจากข้อมูลของ IMF ยุโรปจะสามารถอยู่รอดโดยปราศจากก๊าซของเราได้ไม่น่าจะเกิน 6 เดือน แต่ขอพูดอย่างจริงจังพวกเขาอยู่รอดได้ไม่ถึงสัปดาห์ด้วยซ้ำโดยจากคำกล่าวของอัลเฟรด แคมเมอร์ค่ะผู้อำนวยการแผนกยุโรปของ IMF กล่าวว่าหากแหล่งก๊าซของรัสเซียถูกตัดขาดยุโรปจะสามารถอยู่รอดได้ 6 เดือนซึ่งต้องขอบคุณอุปทานทางเลือกอื่นๆและการใช้คลังสำรองที่มีอยู่ในปัจจุบันอย่างไรก็ตามหากการตัดขาดก๊าซลากยาวไปเข้าสู่ฤดูหนาวหรือนานกว่านั้นเมื่อนั้นจะมีผลกระทบอย่างมีนัยสำคัญนอกจากนี้นักการทูตระดับสูงของสหภาพยุโรปยังเปิดเผยว่าพวกเขาล้มเหลวในการบรรลุฉันทมติเกี่ยวกับการห้ามการนำเข้าน้ำมันและก๊าซจากรัสเซียแต่แสดงความมั่นใจว่าจะสามารถบรรลุข้อตกลงในอนาคตอันใกล้นี้ในช่วงต้นเดือนเมษายนสหภาพยุโรปประกาศว่าสมาชิกของพวกเขาได้ตกลงกันว่าจะห้ามนำเข้าถ่านหินจากรัสเซียและมีผลบังคับใช้ในเดือนสิงหาคมนี้ทั้งนี้ประมาณการว่าการนำเข้าถ่านหินจากรัสเซียของ EU มีมูลค่าประมาณ 4,000 ล้านยูโรต่อปีเลยทีเดียวค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้มีสินค้าดีๆมาแนะนำอีกแล้วครับนี่ครับผมโอ้โหเป็นไงฮะหน้าตาน่ารับประทานเลยใช่ไหมครับนี่คือทองม้วนพริกเผาหมูหยองฮะขนาด130 กรัมนะครับเป็นสินค้าโอท็อป5ดาวเลยนะฮะจากจังหวัดชลบุรีนั่นเองครับคุณผู้ชมครับแป้งบางครับนุ่มละมุนลิ้นอย่างแน่นอนนะฮะและต้องบอกได้เลยว่าไส้หมูหยองนั้นจัดหนักจัดเต็มเต็มทะลุทองม้วนออกมากันเลยทีเดียวนะฮะบอกได้เลยว่าใช้วัตถุดิบคุณภาพนะครับมะพร้าวจากภาคใต้ครับคั้นกะทิสดวันต่อวันนะฮะแล้วก็สามารถเก็บได้นานแม้ไม่ใส่วัตถุกันเสียนะครับและก็ได้รับความไว้วางใจให้เป็นของขวัญของฝากจากจังหวัดชลบุรีนั่นเองฮะคุณผู้ชมฮะราคา139 บาทครับโปรโมชั่นพิเศษตอนนี้ฮะซื้อ3กระปุกในราคาเพียง399 บาทย้ำนะฮะซื้อ3กระปุกในราคาเพียง399 บาทแถมส่งฟรีไปเลย